แฟนทั่วโลกชื่นชมซุปตาร์หนุ่มบริจาค 7 หลักช่วยเหตุแผ่นดินไหวในวันเกิด 30 ปี ชูก้า BTS ฉลองวันเกิดด้วยการบริจาคเงินจำนวนมากเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรีย เมื่อวันที่ 9 มีนาคม วันเกิดของชูก้า BTS อายุครบ 30 ปี องค์กรพัฒนาเอกชน Save the Children เปิดเผยว่าชูก้า สมาชิกวง BTS ได้บริจาคเงิน 100 ล้านวอน ประมาณ 2.6 ล้านบาท เพื่อบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินในตุรกีและซีเรีย หลังจากได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากเหตุแผ่นดินไหวที่ทำลายสถิติ และชูก้าบริจาคเงินในวันเกิดตลอดอาชีพการทำงานของเขา ช่วยเหลือเหยื่อไฟป่า ผู้ป่วยมะเร็งในเด็ก ความพยายามในการปกป้องโควิด-19 และอื่น ๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา